เปิดฟ้าส่องโลก หน้าสอง ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะครับเขียนถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราเรียกย่อๆว่าอปทเนี่ย ของอังกฤษนะครับว่าล้มละลายแบบหลายแห่งก็มีอาจารย์มหาลัยท่านหนึ่งนะครับท่านก็เคยไปอบรมสัมมนาที่อังกฤษก็ส่งอีเมลนะครับ มาต่อว่าที่ส่องโลก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม นะท่านบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ท่านเองนะท่านไปอบรม หลักสูตรท้องถิ่นที่อังกฤษมาหนึ่งเดือน ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นดีแล้วก็ไม่มีสัญญาณทางเศรษฐกิจว่าจะตกต่ำหรือว่าจะ ล้มละลายอะไรทำนองนี้นะครับ ผมก็เลยแลกไลน์แล้วก็คุยกันนะครับก็อยากจะถามท่านนะครับถ้าท่านโต้ตอบมาแบบนี้นะครับคือถามท่านเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบของอังกฤษนะครับว่ามันมีโครงสร้างยังไง เมื่อท่านอึกอักนะผมก็บอกว่าจริงๆแล้วมีโครงสร้างอยู่สองอย่างนะทั้งโครงสร้างสองชั้น แล้วก็โครงสร้างชั้นเดียว มีทั้งสภาเคาน์ตี้นะ แล้วก็ บางแห่งก็ยังมีสภาชั้นล่างเนี่ยซ้อนอยู่อีกนะท่านนะบางครั้งเรียกว่าสภาเบอร์ บางแห่งเรียกว่าสภาเขต บางแห่งเรียกว่าสภานครคุยไปคุยมาก็เลยถามท่านนะครับคือผมเห็นท่านส่งอีเมลมาคือถ้าส่งมาแล้วด้วยคำพูดใช้ประโยคสุภาพก็โอเคนะครับ แต่ท่านใช้ประโยคไม่สุภาพผมก็เลยไล่ท่านนะครับคิดว่าจะเอาจนจนมุมอ่ะ ก็เลยถามท่านว่าเดือนหนึ่งนะท่านอยู่ที่ไหนที่ท่านไปอบรมนะ ท่านบอกว่าอยู่ในกรุงแบบลอนดอน ผมก็เลยถามถึง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของลอนดอนนะ ท่านก็พูดถึง The Greater London Council ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือสภาแบบลอนดอนเนี่ยนะครับ ผมก็บอกกับท่านว่าท่านครับ ไอ้สภาลอนดอนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนยุคของนางมาร์กาเร็ตแบบแทชเชอร์นะครับโอ้นี่มันนานมาแล้วแล้วนางแทชเชอร์เนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นนายกก็ยุบไปนานแล้วด้วยนะครับแล้วตั้งแต่ โอ้ยุคของ นายโทนี่แบลร์เนี่ยนะครับก็มีการตั้ง ลอนดอนมหานคร อย่างบ้านเราก็มีกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ ที่นู่นเขาเรียกว่าเป็น Greater London Authority ที่คนอังกฤษเรียกกันย่อๆว่า จี แอล เอ เนี่ยนะตอนนั้นก็เปลี่ยนเป็นนายกเทศมนตรีนะครับที่เรียกว่า Mayor แล้วก็มีสมาชิกสภา ที่เรียกว่า Councillor นะฮะแล้วตั้งแต่ปีคศสองพัน ผมจำได้แม่นนะเพราะช่วงนั้นนะไปเรียนอังกฤษนะครับตั้งแต่คศสองพันเป็นต้นมานี่นะครับลอนดอนมีเขตการปกครองท้องถิ่นรวมแล้วสามสิบสามเขตนะจนถึงปัจจุบันก็มีอยู่ สามสิบสามเขตนะครับเขตแรกเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ขนาดเล็กไม่ถึงสามตารางกิโลเมตรนะครับเรียกว่า City of London ส่วนอีกสามสิบสองเขตเนี่ยนะครับก็เป็นสภาเขตของลอนดอนผมก็เรียนท่านนะครับว่าถ้าจะสนทนากันเรื่องระบบบริหารราชการแผ่นดินของอังกฤษเนี่ยนะครับ ขอความกรุณาท่านว่าอย่าเอาระบบของไทย หรือว่าระบบของฝรั่งเศสเนี่ยไปจับนะฮะ คือของไทยเราเนี่ยนะมีทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่น แต่ละจังหวัดเนี่ยแบบไปดูเถอะครับ มีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดมีทั้งนายอำเภอซึ่งทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายอำเภอเนี่ยนะอันนี้ถือว่าเป็นส่วนภูมิภาคนะแล้วแถมเรายังมีนายกอบจนายกเทศมนตรีนายกอบต ซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นส่วนท้องถิ่นเห็นไหมมันซ้อนกันอยู่อย่างนี้คือแบบของไทยเนี่ยซ้อนกันซ้อนมา มีทั้งส่วนภูมิภาคมีทั้งส่วนท้องถิ่นแต่ของอังกฤษเนี่ยนะครับมีสองระดับเท่านั้นนะส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้องถิ่นแล้วส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ต้องไปบริหารจัดการกันเอง แล้วพอถึงยุคที่ เศรษฐกิจของอังกฤษแบบไม่ดีนี่นะครับอบทอังกฤษหลายแห่งก็ไปไม่รอดนะครับสถาบันการคลังศึกษา ของอังกฤษเองนะครับที่เรียกว่า Institute for Fiscal Studies คือออกมาแถลงเองเลยนะครับว่า ระหว่างคศสองพันสิบสองถึงสองพันยี่สิบสี่เนี่ย เป็นเวลาถึงสิบสองปีนะครับสภาเมืองอังกฤษเนี่ยนะครับศูนย์เงินทุนหลักซึ่งเป็นเงินทุนของรัฐบาลกลางแล้วก็ภาษีท้องถิ่นนะถึงร้อยละเก้า ผมก็เลยคุยกับท่านอาจารย์เนี่ยนะฮะก็ว่าท่านเคยทานช็อกโกแลตไหมครับ ท่านบอกว่าทานผมบอกว่าที่อังกฤษนั้นดังๆเนี่ยเป็นช็อกโกแลตมาจากเมืองเบอร์มิงแฮมนะฮะแล้วก็โรงเรียนมัธยมที่ดังมากๆในอังกฤษเนี่ยนะครับก็ตั้งอยู่ที่เบอร์มิงแฮมตั้งตั้งแต่สมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หกนะครับเกือบจะห้าร้อยกว่าปีมาแล้วนี่นะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีมหาลัยดังๆนะนะมหาลัยเบอร์มิงแฮมเนี่ยนะ ท่านทราบไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ย ท้องถิ่นของเมืองดังๆอย่างกับเบอร์มิงแฮมเนี่ยประกาศล้มละลายแล้วนะคือเขาไม่มีเงินแล้วก็เขาประกาศเองนะครับว่าหยุดการใช้จ่ายทั้งหมดยกเว้นการใช้จ่ายที่จำเป็นแบบยิ่งยวดนะ ที่น่าเห็นใจเนี่ยนะครับก็คือพวกเด็กเล็กและก็เยาวชนของอังกฤษนะครับ ระหว่างคศสองพันยี่สิบ ถึงสองพันยี่สิบสามเนี่ยสภาท้องถิ่นทั่วสหราชอาณาจักรเนี่ยหรือว่าแบบทั่วอังกฤษเนี่ยต้องปิดศูนย์เยาวชนไปเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม แห่งปิดศูนย์เด็กไปเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด แห่ง ซึ่งพวกศูนย์พวกนี้นะครับเป็นที่จัดชั้นเรียนแล้วก็บริการฟรีนะครับให้กับเยาวชนแล้วก็ครอบครัวแม้แต่ที่ที่จะใช้อุจจาระปัสสาวะยังกระทบเลยครับท่านอาจารย์ ท้องถิ่นอังกฤษเนี่ยไม่มีเงินถึงขนาดต้องปิดห้องน้ำสาธารณะไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า แห่งห้องสมุดนี่นะครับซึ่งถือเป็นสถานที่สำคัญในการพัฒนาผู้คนอังกฤษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องปิดไป หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก แห่งในสมัยก่อนแบบตอนนู้นเนี่ยนะครับย้อนหลังไปหลายร้อยปีเนี่ยนะครับกองกำลังของอังกฤษเนี่ยก็มาฆ่ามนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับในทวีปเอเชียออสเตรเลียแอฟริกาแม้แต่แบบอเมริกาเนี่ยนะก็เพื่อที่จะนำทรัพยากรของท้องถิ่นเหล่านั้นนะของประเทศต่างๆเหล่านั้นนะแม้แต่เพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับมาเลเซียสิงคโปร์พม่าอินเดียนี่แบบศรีลังกานี่ก็โดนหมดนะครับพอกองกำลังของอังกฤษแบบเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็มานำทรัพยากรธรรมชาติของท้องถิ่นเหล่านี้เนี่ยกลับไปบำรุงบำเรอ คนของประเทศตัวเอง คือสงครามเนี่ยนำความตายมาสู่คนท้องถิ่น แต่สงครามนี่แหละครับ ที่เคยสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับอังกฤษนะ คืออังกฤษเนี่ยได้แรงงานมนุษย์มากมาย จากพวกอาณานิคมนะ จากอินเดียจากศรีลังกา จากพม่าจากโอจากทวีปแอฟริกาเนี่ยหลายร้อยล้านคนแบบทั่วโลกนะคือใช้งานฟรีอะหลังจากกอบโกยทรัพยากรท้องถิ่นมาแล้วก็นำมาพัฒนาเป็นสินค้าส่งกลับไปขายให้ผู้คนในอาณานิคมนะถ้าเราไปศึกษาในแอฟริกานะจะเห็นว่าคนแอฟริกันนะในสมัยก่อนเนี่ยต้องซื้อของจากอังกฤษแบบเท่านั้นนะครับบรรพบุรุษคนอังกฤษเนี่ยก็จึง มั่งคั่งร่ำรวยมีความเป็นอยู่แบบหรูหราหมาเห่านะ แต่ท่านอาจารย์ครับ ปีนี้เนี่ยคศสองพันยี่สิบสี่ ไม่มีอาณานิคมแล้วนะครับอังกฤษทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะครับอินเดียไม่ยอมศรีลังกาไม่ยอมสิงคโปร์ไม่ยอม คนมาเลเซียไม่ยอมนะนะตอนนี้อังกฤษก็เลยแย่ลงเรื่อยๆนะครับ